มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง หัวใจ แน่นอนเท่าใดว่าคุณมั่นใจ รักจริง ปริญญาความรักนั้นจบหรือยัง สำหรับผู้หญิง ที่เหลือรักจริงหรือยังมีต่อ ให้จริงเหมือนใจฉันเป็นสุดท้าย ของคุณ ให้เจอนักบุญ สักทีอย่ามีสอพรอ ทำทานสักครั้ง รักให้จริงจัง รักให้เพียงพอ อย่าคิดเคล้าคลอแล้วจางห่างไป อย่าเอาคำหวาน พรานพราใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่ จริงใจแท้หรือแน่แก่ใจ คิดว่าปล่อยไป สักคน หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือดี แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล กลางใจคุณนั้น ย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนฝากตน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ อีกเพลงหนึ่ง สัญญาใจ ให้ไว้ ยังจำรักชื่นช่ำล้นสวง แม้ไกลๆ ใจ ยังห่วง ห่วงเธอร่ำไป แม้วันใดหากใจ เธอเปลี่ยน ฉันคงเจียนสิ้นใจ รักเธอมากรู้หรือไม่ ถึงอย่างไรขอมีเธอ หากมีอันใดพรากรักเราห่าง ฉันคงครางครวญละเมอ ฉันจะไขว่คว้าตามหาเธอ เพียงมีเธออยู่เคียง รัก รักเธอไม่มีวันคลายแม้วันตายไม่เปลี่ยน ใจซื่อตรง คงวนเวียน ยังเฝ้าเพียรตามหาเธอ หากมีอันใดพรากรักเราห่าง ฉันคงครางครวญละเมอ ฉันจะไขว่คว้าตามหาเธอ เพียงมีเธออยู่เคียง รัก รักเธอไม่มีวันคลาย แม้วันตายไม่เปลี่ยน ใจซื่อตรง คงวนเวียน ยังเฝ้าเพียร ตามหาเธอ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังอยู่ กับป้าค่ะ ขอบคุณอุ๊ยวันนี้ดีใจ ป้าได้ตั้ง7ไลค์ป้าขอปิดไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขและสมหวังโชคดีมี